สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาครับ มาจัดโปรแก้เงียบ ปลายเดือนกันหน่อยนะครับผม เดือนนี้เป็นเดือนที่ ค่อนข้างเงียบนะ เนื่องจากเพิ่งผ่านเทศกาลมาเนาะนะครับ แล้วก็จะสิ้นเดือนปลายเดือนแล้วนะ เศรษฐกิจก็ ยังไงก็ไม่รู้เนาะนะครับ FC นะฮะการลงทุน ไม่รู้ยังไงสู้กันต่อไปนะครับ มาเอามาแบ่งปันกัน แบบรวมฮิตเลยแล้วกันเนาะนะครับชุดนี้ก็เพิ่งลงไปเมื่อวันก่อน เอาแบบเบาๆเลยนะครับ เอาแบบได้ซื้อกันได้นะครับตรงนี้ฟอร์มสวยดีนะครับ เอาไวๆเอาไป 3,000 นะตอนแรกเปิดไว้ 4,500 นะเอาไป 3,000 พอนะครับตรงนี้นะพิมพ์ใหญ่ ฟอร์มสวยดีนะพระจะพลิ้วๆหน่อยนะครับ มา เนื้อแกร่งโซนกระดูกนะครับผมไม่หักไม่ซ่อมสวยนะฮะสวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆ ฟอร์มดีนะฮะ เท้าตัดขอบเหลือนะเห็นไหมฮะนะฮะมีร่องรอยการตัดขอบ แล้วก็มีเนื้อเกินออกมานะครับ พระก็เลยดูกว้างๆนะเห็นไหมบนล่างก็ตัดห่างนะฮะ ก็เลยดูเคืองๆแต่จริงๆองค์พระนี่มาตรฐานนะครับแต่ว่า อยู่ที่การตัดนะ ตัดเหลือนะ ตัดเหลือทั้ง4ด้านนะครับผมพระสวยนะองค์นี้นะ ขาวๆนวลๆนะครับ เนื้อจัดดีนะฮะเป็นโซน <coughs> กระดูกนะแต่ด้านข้างนี่หนึบดีนะ ด้านข้างนี้หนึบดีนะครับ สองมันนะครับตรงนี้นะไม่หักไม่ซ่อมพระสวยนะครับ เอา 3,000 นะฮะตอนแรก EP ที่ผ่านมาผมเปิดที่ 4,500 นะหลายท่านอาจจะ ชอบแต่ไม่กล้าทักมาอะไรประมาณนี้เนาะเนื่องจาก อาจจะมองว่าช่วงนี้ปลายเดือนนะ อาจจะต้องใช้เงินใช้อะไรกันเนาะนะครับผมจัดโปรให้แล้วกันนะครับ จะได้ซื้อกันบ่อยๆนะครับผมด้านหลังสวยนะครับมีความหนึกหนึกนุ่มๆอยู่นะ เนื้อแกร่งก็จริงแต่มีความหนึกนุ่มนะครับ FC ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม พระก็ผิวดีนะตรงนี้นะครับเห็นไหม3,000 นะครับ พระแบบนี้โอ้ถ้าเมื่อสัก2 ปีก่อนนะช่วงผมทำช่องใหม่ๆ ต้องมีสตาร์ท 8,500 นะเมื่อก่อนนะครับ ว่ากันไป ออกนี้เป็นทรงเจดีย์วัดระฆังนะฮะเนื้อตุ๊บตับดีจังนะครับตรงนี้นะเห็นไหม พระใช้มาช้ำๆหน่อยแต่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับได้เนื้อเป็นก้อนๆเป็นจ้ำๆเลยนะ เป็นโซนวัดระฆังเลยนะครับ อันนี้เนื้อจนโซนหยาบนะเนื้อโซนหยาบ นะฮะ เนื้อหยาบนะครับ พระใช้มานะครับ ช้ำๆหน่อยแต่ว่าไม่สึกเท่าไหร่นะครับผมยังน่ารักนะฮะไม่หักไม่ซ่อมนะครับ มีบิ่นนิดหน่อยตามขอบตามมุมนะครับตามกาลเวลานะครับผมพาน้ำหนักดีไม่เบานะ แห้งๆหนึกๆนุ่มๆนะครับ นะฮะ นี่ตรงนี้บิ่นเก่านะเห็นไหม FC เนื้อเป็นก้อนๆเห็นไหม เห็นไหม นี่ เนื้อดี ด้านหลังยุบนะฮะเป็นยุบๆเห็นไหม อาจจะเกิดจากการใช้การเลี่ยมนะ เห็นไหมเนื้อดีนะฮะมันเลยนะครับตรงนี้ เอาไวๆเอาไป 2,500 นะครับ FC เนาะนะครับ 2,500 ครับผมทรงเจดีน่ารักดีนะครับ มันนะครับ ทรงเจดีวรคังนะครับผม 2,500 นะตอนแรกตั้งไว้ 3,000 หรือ 3,500 นี่แหละนะครับ ไม่เป็นไรแบ่งปันกันนะครับผมอันนี้เกรดโบตูมนี่เนื้อดีนะ เกรดโบตูมวรคังนะครับ เนื้อโซนนิยมเลยนะครับช้ำๆหน่อย นะ นี่อันนี้โซนเนื้อละเอียดนะครับ แกร่งแต่ว่ามีความหนึกนุ่มนะครับองค์เมื่อกี้จะเป็นโซนเนื้อหยาบนะนี่เนื้อละเอียด เกรดโบตูมนะครับ วัดระฆัง ด้านข้างนะครับมีปริๆบ้างนะครับผม เนื้อสวยเลยนะองค์นี้นะครับ FC มันเลยแหละนะครับผม ชมด้านข้างนะครับผมข้างสวยดี พระไม่มีซ่อมนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหมน่ารักนะครับ ใช้มาแต่ยังน่ารักนะครับตรงนี้มีบิ่นนิดหน่อยนะตรงนี้นะครับ เห็นไหม เนื้อในขาวๆแกร่งๆนี่ฮะด้านหลังมีร่องรอยการเลี่ยมนะครับเห็นไหม เห็นไหมคล้ายๆรูป เห็นไหมคล้ายๆรูปใบโพนะครับ FC ไหมข้างหลังนะครับ เอาไปเท่ากันนะครับ 2,500 นะครับผมนะฮะน่ารักดีตรงนี้นะครับ เกรดโบตูมวัดระฆังนะครับเนื้อดีเลยนะ 2,500 ทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม จัดโปรให้แล้วนะ ใครไวใครได้นะครับมา องค์เนี้ย น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายหรือเปล่านะครับผมได้มาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ตอนซื้อเนี่ยพระเขาไม่ให้แกะนะไม่เห็นหลังนะ ให้เห็นแต่ข้างหน้าเนี่ยเขาใส่ตลับเก่าๆไว้นะตลับเปลตนะ ผมก็ตัดสินใจซื้อมาเพราะดูด้านหน้าเนื้อมันดีชอบนะ มีการปิดทองเก่าเห็นไหมเห็นไหมทองเก่าๆแห้งๆนะครับ เนี่ยเนื้อเน่าๆเลยนะครับ FC น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับผม ใครชอบจัดไปนะครับองค์นี้ผมเอา เอา1,500แล้วกันนะครับผมเอาไม่แพงเอา1,500แล้วกันนะครับผม มันดีนะ นี่ เนื้อเขาเหมือนมันเป็นเนื้องอกๆเหมือนกันนะครับ FC เอาว่าตามรูปเลยนะครับผมชมด้านข้างนะครับ มันเลยนะครับแห้งๆหนึกๆนุ่มๆเน่าๆนะครับ บอกไม่ถูกนะบรรยายด้วยภาพแล้วกันนะครับผม ใครชอบจัดไปนะฮะเอาไม่แพงเอา1,500นะครับผม1,500พร้อมส่งด่วนๆนะฮะราคานี้ขอเน็ตเลยนะ เปิดไม่แพงแล้วนะครับนะฮะ เก่านะฮะด้านหลังนี่เหมือนเนื้อเขางอกๆออกมานะเห็นไหมนะครับ FC นี่มีคราบน้ำทองไหม เนี่ยผมไม่รู้เขาลงทองแบบไหนนะครับ อาจจะเปียกทองไว้หรือเปล่านะ แต่ไม่เหมือนแผ่นทองนะครับ ตามนี้เลยครับ FC นะ ตามที่เห็นเลยนะครับ ดูให้ชอบนะครับผม เอาไป1,500นะครับเอาดีตรงนี้นะคล้ายๆพิมพ์เส้นได้นะฮะ ไม่พิมพ์เส้นได้ก็พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทักมาแล้วกันเนาะขอรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์ก่อนตัดสินใจนะครับผม FC ทักไลน์มานะครับผม ประมาณนี้ครับจัดโปรให้แล้วเนาะนะครับ ชอบองค์ไหนก็ไวๆนิดหนึ่งนะครับผมทักมานะครับ ฝากติดตามกันเช่นเคยครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ